สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ ในช่วงครึ่งแรกของเดือนพฤษภาคม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ก่อนอื่นย้ำเหมือนเดิมนะคะ ว่าคลิปนี้เป็นดวงทั่วไปเนาะ เป็นพลังงานรวมอาจจะไม่ตรงกับเราเลยก็ได้ อยากดูดวงส่วนตัวแอด Line มาได้เช่นเคยค่ะ แต่คลิปนี้ เป็นอย่างที่บอกนะคะ general reading เนาะ มันอาจจะไม่ตรงกับเรา หรือว่าเรื่องราวระหว่างเรากับเขาเนี่ยสลับกันก็เกิดขึ้นได้นะคะ รับชมไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ ทีนี้มาดูกันค่ะ คนโสด ขอดูคนโสดชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกหน่อยค่ะ เป็นยังไงบ้างช่วงนี้10ถ้วย ควีนดาบ 3ถ้วย เด็กถือถ้วย 7เหรียญ 2ถ้วย เด็กถือไม้ แล้วก็7ถ้วย เป็นช่วงเวลาที่ ครอบครัวได้อยู่ใกล้ชิดพร้อมหน้านะคะ ใกล้ชิดกันจนบางทีรู้สึกว่า อบอุ่นจนเกินไปจนกระทบกระทั่งกันก็มีนะคะ อาจจะเพราะว่าได้เห็นหน้ากันทุกวันบางบ้านต้อง work from home หรือว่าบางบ้านก็ต้องอยู่บ้านตลอดเวลานะคะ ครอบครัวก็อยู่ด้วยกันตลอดแบบนี้นะคะ ก็เห็นหน้ากันก็มีกระทบกระทั่งกันบ้าง จากเมื่อก่อนห่างๆกันหน่อยก็คิดถึงนะคะ ทีนี้มาอยู่ใกล้กันเกินไปนะคะ บางทีความรักความเป็นห่วงนะคะ เราจะรู้สึกว่าเขาจุกจิกจู้จี้หรืออะไรแบบนี้ก็ขอให้คิดซะว่าเขาเป็นห่วงเรานะ เขาอาจจะถามเราบ่อยหน่อย หรือว่าเขาอาจจะจู้จี้กับเราหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็พยายามระวังเรื่องความเครียดหรือความคิดของแต่ละคน บางทีเราสมมุติว่าเราอยู่บ้านเรียนออนไลน์มากๆ หรือ work from home มากๆ มันก็ หงุดหงิดอะนะ มันอาจจะไม่เหมือนกับเราตอนที่เราทำงานเป็นเวลา พอมา work from home เนี่ยบางทีเจ้านายอยากไลน์ก็ไลน์ อยากโทรก็โทรแบบนี้ค่ะ มันทำให้เราหงุดหงิด แล้วมันก็อาจจะกระทบกระทั่งกับคนในครอบครัวได้โดยที่เราแบบไม่ได้ตั้งใจอะนะคะ แล้วจะเป็นยังไงต่อ ในเรื่องของความรักนะคะ แอนว่าในช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่คุณคิดถึงอย่างอื่นมากกว่า นะคะ บางคนคิดถึงความสุขเมื่อก่อนเคยมีความสุขมากกว่านี้ เมื่อก่อนชีวิตเคยดีกว่านี้นะคะ เมื่อก่อนเนี่ยเคยมีอิสระมากกว่านี้ อยากไปไหนก็ได้ไป อยากทำอะไรก็ได้ทำอะไรแบบนี้นะคะ มันเป็นเรื่องของความคิด เป็นเรื่องของความวุ่นวายใจ เป็นเรื่องของความ บางทีเราคิดหรือเราคาดหวังในสิ่งที่เราเคยมีหรือเคยได้อย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของความรักชาวพิจิกคนโสดในช่วงนี้แอนยังไม่เห็นนะคะ แต่ว่าถ้าถามว่าในสิ่งที่คุณกังวลหรือสิ่งที่คุณคิดอยู่อะนะคะมันมีแนวโน้มว่ามันจะ คืบหน้าไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะปัญหาใดก็ตามที่กำลังเผชิญอยู่ตอนนี้อดทนนะคะนิดนึงนะคะ มันกำลังจะค่อยๆผ่านไปกำลังจะค่อยๆดีขึ้น หลายคนที่วางแผนการเดินทางแต่ล่มแล้วล่มอีกนะคะ ในช่วงเดือนหน้านี้เริ่มจะเห็นความชัดเจนขึ้นนะคะ ว่าจะได้ไปหรือไม่ได้ไปบางคนอาจจะ คาดหวังการไปทำงานต่างประเทศหรือไปเรียนต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยก็มีโอกาสได้ข่าวคราวนะคะในช่วงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้อย่างที่บอกนะคะ Family Room อาจจะอยู่บ้านกันเยอะนิดนึงนะคะ แล้วก็เวลาทำงานเนี่ย work from home หรือว่าเรียนออนไลน์เนี่ยมันก็อาจจะ หลายๆอย่างอะนะคะ บรรยากาศที่บ้านมันอาจจะไม่เหมือนห้องเรียนที่เราได้เจอเพื่อนหรือที่บริษัทเราได้เจอเพื่อนร่วมงานนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่บ้านนะคะ ในช่วงนี้อย่างที่บอกนะคะ อาจจะมีคุณแม่คุณป้าคุณย่าคุณยายต่างๆที่เป็นเพศหญิงเนี่ยนะคะ อาจจะเรารู้สึกว่าเขาจู้จี้จุกจิกกับเรามากเกินไป ก็อย่างที่บอกนะคะ แนะนำให้คิดว่า เพราะเขารักเราเขาห่วงเราอย่างนั้นก็แล้วกันนะคะอ่ะ ทีนี้มาถึงคนคุยค่ะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวพิจิก คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกเป็นยังไงบ้างคะ ควีนเหรียญ คิงถ้วย Strength ควีนถ้วย เจ็ดไม้ อัศวินดาบ แล้วก็เก้าไม้ แล้วก็หนึ่งดาบ คุณตัดสินใจจะถอย พอคุณตัดสินใจจะถอยเขาก็จะทำอะไรบางอย่างเพื่อที่จะดึงคุณกลับไปอีกแล้วนะคะ ตัวคุณเนี่ยรู้สึกว่าครั้งนี้ไม่เอาละ จะเทละ จะไปละ ไม่อยากคุย ไม่อยากรับรู้อะไรอีกแล้ว แต่ตัวเขาก็จะดันด้นนะคะ จะพยายามเอาชนะใจ จะพยายามดึงเรากลับไป แต่ตัวคุณน่ะจะรู้สึกเหมือนขัดแย้งอะค่ะ ตัวคุณเนี่ยจะแบบ หรือว่ามันควรพอแล้ววะ เจ็บมาจน หรือว่าแบบ เครียดมาจน กังวลมาจน คือรู้สึกว่ากับความสัมพันธ์นี้คือคุณเหนื่อยนะคะ ไม่อยากจะอยู่กับความสัมพันธ์นี้อีกแล้วอะ แต่เขาอะไม่ยอมปล่อย ขอดูความรู้สึกที่เขามีต่อเราหน่อย เขารับรู้นะ เขารู้ว่า คุณน่ะรักเขา เขารู้ว่าที่ผ่านมาคุณอดทนเพื่อเขามากแค่ไหนค่ะ และเขารู้ด้วยว่าณเวลานี้ปฏิกิริยาที่คุณมีคือคุณรู้สึกว่าคุณกำลังจะถอยห่างจากเขาไป หรือว่า คุณมีท่าทีที่เหมือนกับว่าคุณจะทิ้งเขาอะนะคะ แต่ว่าเขาอะ การที่เขามีเราในชีวิตอะ มันเหมือนกับว่าเวลาที่เขาชินแล้ว เขาชินกับการที่มีคุณ เพราะว่าเวลาที่เขาไม่สบายใจ เวลาที่เขาทำงานหนัก เวลาที่เขาเครียดจากเรื่องอะไรมา เขามีเราคอยเป็นความสุขอย่างหนึ่งของเขาอะค่ะ มาหาเราแล้วเขาได้มีความสุขกลับไป มาหาเราแล้วเขาสบายใจกลับไป มาหาเราแล้วเขาได้มีช่วงเวลาที่เหมือนหนีจากโลกความจริงมาแป๊บนึงแล้วมาเจอเราที่เป็นความสุขอะ เพราะฉะนั้นน่ะเนี่ยคือเหตุผลที่ทำให้เขาอะไม่อยากที่จะปล่อยให้เราจากไป แล้วเขาจะทำยังไงต่อ High Priestess กับ The Hierophant ออกมาบอกว่าเขาจะพยายามทำเรื่องผิดให้เป็นเรื่องถูกอะ <laughs> คือหมายถึงว่าเอาอย่างนี้ หมายถึงว่าเขาอะ รู้ว่าเขาอะให้คอมมิชเมนต์กับคุณยังไม่ได้ แต่เขาจะให้ความยุติธรรมกับคุณในด้านอื่นแทน อย่างเช่น คุณต้องการสิ่งใด เป็นการตอบแทน ถ้าคุณอยากจะอยู่กับเขา มันจะมีข้อเรียกร้อง หรือมันจะมีพันธสัญญา หรือคุณลองพูดมาซิว่าคุณอยากจะ ต้องการอะไร นอกเหนือจากฐานะแฟน หรือฐานะอื่นที่จริงจังกว่านี้ คือเขาให้เราไม่ได้ แต่ในช่วงนี้ถ้าคุณเอ่ยปากขออะไรบางอย่างจากเขาอะ มีแนวโน้มว่าเขาจะให้นะคะ ไม่ใช่ว่าขอเงิน 50 ล้านงี้นะ <laughs> หมายถึงว่าอะไรที่เขาพอจะให้ได้ หรือว่าเขาดูแล้วว่าโอเคให้ได้อย่างเงี้ยค่ะ เขามีแนวโน้มว่าเขาจะให้คุณ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเขาก็ไม่อยากที่จะเสียคุณไปเนาะ ถ้าเขารู้สึกว่าคุณเริ่มห่างๆ หรือว่าคุณเริ่มถอยๆอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยเขาก็จะพยายามตกลง พยายามดีลใหม่ พยายามที่จะซ่อมแซมความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งด้วยอะไรก็ตามนะคะ ที่เขาจะ ดึงรั้งเอาไว้ให้คุณยังอยู่กับเขานะ อาจจะมีแพลนว่าแบบถ้าอยู่เนี่ยเดี๋ยวแบบอยากจะไปเที่ยวไหนไหมล่ะ ถ้าหลังจากโควิดจบเดี๋ยวจะพาไป หรือแบบ เนี่ยถ้าอะไรอะไรมันดีขึ้น หรืออาจจะหมายถึง ของกำนัลที่เป็นยานพาหนะอะไรแบบนั้นนะคะ มาถึงคนมีคู่ คนมีคู่ชาวราศีพิจิกค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างชาวพิจิกคะ คนมีคู่ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกค่ะ 6 ดาบนะคะ 6 ดาบ 9 ถ้วย ไฮโลแฟนต์ 5 ถ้วย 2 ไม้ 3 ไม้ 7 ไม้ ระวังใครคนหนึ่งที่จะเข้ามาในชีวิตคุณแล้วทำให้คุณไขว้เขวอะ คนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่คุณเคยคุยหรือเคยดีลหรือว่าเป็นคนที่คุณเคยรู้จักหรืออะไรแบบนั้นนะคะ และทีนี้เนี่ยเขาจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณในขณะที่ตัวคุณเองอะ ไม่โสดแล้วอะ ขอดูหน่อยซิว่าคนคนนี้เขาเป็นใคร คนคนนี้เป็นคนที่คุณเคยคุยแต่ณเวลานั้นความสัมพันธ์มันไปต่อไม่ได้อาจจะเป็นเพราะว่าเข้ากันไม่ได้หรือไม่สามารถไปต่อได้เพราะเขามีใครอยู่แล้วในช่วงเวลานั้นหรือเพราะคุณก็มีใครอยู่แล้วเหมือนกันแต่ทีนี้เนี่ยความสัมพันธ์นี้เหมือนมันยังไม่หมดเวรหมดกรรมนะคะมีโอกาสว่าเขาจะ วนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวคุณอาจจะต้องหนักแน่นนิดนึงแล้วก็ พยายาม รักษาระยะห่างพยายามตัดให้ได้ในเรื่องของ อะไรที่มันจะเกินไปนะคะเกินเลยไปเพราะว่าณเวลานี้เนี่ย ตัวคุณน่ะก็มีคนอื่นอยู่แล้วและตัวเขาเองนะคะก็มีแนวโน้มว่าอาจจะไม่ได้โสดซะทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นยังไงต่อความสัมพันธ์เนี้ย มีโอกาสมากๆที่เขาจะติดต่อกลับมานะคะหรือว่าเข้ามาทำให้หัวใจเราเนี่ยมันหวั่นไหวนะคะเขาไม่ใช่คนที่เราหมด passion หรือว่าเขาไม่ใช่คนที่เราจะลืมได้ง่ายๆซะด้วยแต่ว่าอย่างที่บอกนะคะว่าณเวลานี้เนี่ยต่างคนต่างมี Temperance นะเผลอว่าต่างคนต่างมีใครอยู่แล้วและความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นแค่เหมือนกับแบบเขามองว่ามันเป็นแค่โอกาสหนึ่งหรือว่าตัวเลือกหนึ่งหรือ choice หนึ่งอะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมาแป๊บเดียวเดี๋ยวเขาไปเพราะฉะนั้นอย่าทำอะไรที่มันได้ไม่คุ้มเสียนะไม่ ได้มีแนวโน้มว่าเขาจะอยู่กับเรายาวนะคะเขาอยู่กับเราแป๊บเดียวนั่นแหละมาติดต่อหยอดๆขำๆแล้วเดี๋ยวไปละนะคะเพราะฉะนั้นก็ ชาวพิจิกก็ชั่งใจให้ดีนะคะณเวลานี้เนี่ย ขอให้คิดให้ดีนะคะแล้วก็ เลือกความสัมพันธ์ที่ สมควรที่จะเลือกไตร่ตรองให้ดีอย่าใช้อารมณ์ชั่ววูบคิดให้มีเหตุและมีผลคิดแบบที่ คิดให้เหมือนกับ ถ้าสมมุติว่าคิดไม่ออกเลยไงให้หาที่ปรึกษานะคะที่มีความเป็นผู้ใหญ่เป็นเพศหญิงก็ได้นะคะคุณแม่คุณย่าคุณยายอะไรก็ตามแต่หรือเพื่อนสนิทของเรานะคะที่มีความเป็นผู้ใหญ่ในตัวเองแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ตัดสินใจให้ดีๆนะคะระวังหัวใจตัวเองสำหรับคนมีคู่ชาวพิจิกนะ โอเคครบแล้วทั้งสามสถานะค่ะเดี๋ยวเรากลับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ